จิงเกิลมา ติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ประชาชนผ่านทางรายการอปมช.คุยข่าวจังหวัดสิงห์บุรีได้ที่สถานีวิทยุอินบุรีเรดิโอ FM 103 Mhz ข่าวแรกของเราครับไปที่พยากรณ์อากาศประจำวันนะฮะ ลักษณะอากาศทั่วไปนะครับนะประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองนะฮะและก็มีฝนตกหนักในบางแห่งครับขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวนะฮะ ระวังอันตรายด้วยนะฮะโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านหนองคายและก็บึงกาฬครับระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมนะฮะซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันนะฮะและก็น้ำป่าไหลหลากครับโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและก็พื้นที่ลุ่มฮะทั้งนี้ครับเนื่องจากมีร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนทางภาคเหนือ ประเทศลาวตอนบนนะฮะเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน กับประกอบกับในส่วนของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงครับพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนะครับ มาดูลักษณะอากาศของเช้าวันนี้กันดีกว่าภาคกลางฮะ วันนี้ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ครับ โดยจะมีฝนตกหนักอยู่ที่จังหวัดลพบุรีครับสระบุรีกาญจนบุรีนะฮะ ส่วนภาคเหนือก็ประมาณ60%ของพื้นที่นะครับภาคเหนือภาคอีสานนะฮะ ฝนจะเยอะทางแถบนั้นนะ ไปดูข่าวต่อไปกันดีกว่าครับไปกันที่ในส่วนของ ธีรรัตน์ครับย้ำชัดนะนี่อันนี้ข่าว <laughs> อย่างเป็นทางการเลย ย้ำชัดนะการให้สัญชาตินะในกลุ่มของชาติพันธุ์นะไม่ใช่ให้สัญชาติแรงงานต่างด้าวครับมาแย่งสิทธิ์ของคนไทยนะฮะนะที่เป็นข่าวในช่วงนี้นะครับ จากคณะรัฐมนตรีนะฮะเมื่อวันที่ 29 ตุลาคมปี 2567 นะครับที่กำหนดหลักเกณฑ์เร่งรัดการแก้ไขปัญหาสัญชาติและการสั่งให้คนที่เกิดในราชอาณาจักรไทยและไม่ได้รับสัญชาติไทยครับโดยบิดามารดานะเป็นคนต่างด้าว ได้สัญชาติไทยเป็นการทั่วไปนะตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมาครับทำให้คนจำนวนมากเข้าใจผิดว่าจะเป็นการให้สัญชาติไทยแก่คนต่างด้าวหรือผู้หนีภัยสู่ ผู้หนีภัยสู้รบนะฮะ โดยในส่วนของนางสาวธิดารัตน์ครับ สำเร็จวานิชนะฮะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยย้ำว่าการให้สัญชาติไทย การให้สัญชาติดังกล่าวนะฮะมีการกำหนดกลุ่มเป้าหมายไว้อย่างชัดเจนคือชนกลุ่มน้อยหรือกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีถิ่นนะฮะที่อยู่ในประเทศไทยมาเป็นเวลานานนะฮะและได้รับการจัด ทำทะเบียนประวัติและก็ข้อมูลในฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ไว้แล้วครับซึ่งกลุ่มเหล่านี้นะไม่ได้เป็นคนต่างด้าวหน้าใหม่ครับแต่พวกเขาคือผู้ที่อยู่ในสังคมไทยมานานหลายครอบครัวนะอยู่กันมาหลายรุ่นนะฮะสู่รุ่นครับโดยไม่มีสถานะทางกฎหมายที่แน่นอนการให้สัญชาติดังกล่าวครับจึงจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนที่อาศัยอยู่ในประเทศเดียวกันนะให้เป็น ธรรมแล้วก็มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะฮะเพราะการมีสถานะที่ชัดเจนยังช่วยลดปัญหา สังคมในระยะยาวนะจ๊ะ
DJ TEZ Music.
มาดูข่าวต่อไปกันดีกว่าครับรัฐบาลนะฮะยุคดิจิทัลเปิดตัวในส่วนของการ บริการขอประวัติการใช้นะแล้วก็ชำระค่าน้ำค่าไฟผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับให้ประชาชนได้ข้อมูลนะเข้าถึงบริการ ทางการเงินได้สะดวกรวดเร็วและก็ปลอดภัยครับรัฐบาลยุคดิจิทัลนะเปิดตัว บริการขอประวัติการใช้ และก็การชำระค่าน้ำค่าไฟผ่านแอปพลิเคชันนะฮะทางรัฐให้ประชาชนได้ ข้อมูลเข้าถึงบริการทางการเงินได้สะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยนะฮะใช้ประวัติชำระน้ำไฟขอสินเชื่อธนาคารแห่งประเทศไทยโอ้โหนี่ก็นะทำได้ <laughs> เหมือนจะทันสมัยนะฮะ <laughs> ไปดูข่าวต่อไปกันดีกว่าข่าวไหนดีโหข่าวนี้เหรอ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะฮะประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินถึง ยังท่าอากาศยานกองบิน 41 อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับโดยมีนายนิรัตพงศ์สิทธิถาวรครับผู้ว่าราชการจังหวัด เชียงใหม่นะฮะผู้บังคับการกองบิน 41 นะฮะอธิบดีผู้พิพากษาภาค 5 แม่ทัพภาคที่ 3 ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 นายทหาร ราชองครักษ์ในพระองค์นะฮะพร้อมข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ครับและก็จังหวัดใกล้เคียงเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จนะฮะก่อนประทับรถยนต์พระที่นั่งนะเสด็จพระราชดำเนินทรงเป็น องค์ประธานในโครงการปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวา วังนะฮะภาคประชาชนรุ่นที่ 4 ครับ จังหวัดเชียงใหม่ณศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา จังหวัดเชียงใหม่ 13 กรกฎาคม 2568 นะครับ ไปดูข่าวต่อไปกันดีกว่า นี่ข่าวเหมือนเกี่ยวกับอปมช. <laughs> อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะพบปะเครือข่ายบินหลาหาข่าวนะแล้วก็อปมช.นะที่สงขลาครับ พร้อมมอบวิทยุสื่อสารนะฮะเสริม พลังนะการสื่อสารระดับชุมชนนะฮะ <laughs> วิทยุสื่อสารอันนี้ต้องได้รับอนุญาตของกสทช.ด้วยนะฮะ <laughs> เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาครับอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานางสุฤทัยครับเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นำคณะผู้บริหารลงพื้นที่จังหวัดสงขลาพบปะเครือข่ายบินหลาหาข่าวและเครือข่ายอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนนะฮะหรือว่าอปมช.ครับเพื่อสร้างขวัญและก็กำลังใจและสร้างเสริมนะฮะในส่วนของความร่วมไม้ร่วมมือด้านการประชาสัมพันธ์ในระดับพื้นที่ครับโดยมีนางจันยานะฮะ อัมพิรันนะฮะที่ปรึกษาอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นางมุจรินนะฮะทองนวลครับผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์เขต6นะฮะนางสุนิสา รามแก้วนะฮะประชาสัมพันธ์จังหวัด สงขลาในฐานะผู้แทนประชาสัมพันธ์ภาค6ครับนายจรัสบำรุงเสนาผู้ช่วยอธิบดีนะฮะสอบต.กรมประชาสัมพันธ์นะฮะและก็นางสุดารัตน์จันเสนะนะผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาเข้าร่วมกิจกรรมนะฮะซึ่งกรมประชาสัมพันธ์นะฮะคือกลไกสื่อสารของทุกกระทรวงครับเรามีหน้าที่นะฮะเป็นสื่อกลางในการนำข้อมูลจากภาครัฐไปสู่ประชาชนอย่างถูกต้องและก็เข้าถึงง่ายครับยุคนี้นะเราไม่ได้สื่อสารเพียง โทรทัศน์หรือวิทยุนะฮะแต่เรายังมีทั้งในส่วนของแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ทันสมัยครับสามารถรับฟังวิทยุผ่านมือถือเห็นหน้าผู้จัดรายการแบบเรียลไทม์นะฮะทุกพื้นที่มีสัญญาณก็สามารถเชื่อมต่อข้อมูลนะข่าวสารได้ทันทีครับอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์กล่าวนะฮะโอกาสนี้นะฮะอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้มอบ เครื่องรับวิทยุจำนวน10เครื่องครับให้แก่ตัวแทนเครือข่ายในพื้นที่ครับเพื่อใช้เป็นช่องทางในการติดตามข่าวสารจากกรมประชาสัมพันธ์และก็เป็นสื่อกลางในการสื่อสารกับชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพครับทั้งนี้เครือข่ายบินหลาหาข่าวและอปมช.จังหวัดสงขลา ถือกลไกสำคัญครับในการสื่อสารข้อมูลข่าวสารของภาคประชาชน ในพื้นที่อย่างทั่วถึงครับทันเหตุการณ์ภายใต้การสนับสนุนของกรมประชาสัมพันธ์และหน่วยงานในสังกัดนะครับ เป็นไงกันบ้างเอ่ยในส่วนของโครงการ เที่ยวไทยคนละครึ่งครับนะฮะ <laughs> สิงห์บุรีเป็น1ใน55นะเมืองท่องเที่ยวของโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งนะฮะก็แวะมาเที่ยวสิงห์บุรีกันได้นะฮะ <laughs> ไหว้พระนอนนะขอพรพระนั่งสมหวังพระยืนนะครับนี่ ก็เขาเริ่มเปิดลงทะเบียนรอบ2แล้วนะฮะ <laughs> สิทธิ์น่าจะอยู่เหลือเยอะมาก <laughs> ก็ผมเห็นรอบ2แล้วแหละแต่ผมยัง ว่าจะลงอยู่นะแต่กำลังคิดอยู่ว่าจะไปไหนดี <laughs> คิดอยู่ในใจฮะ หยุดกันไปนานๆครับไปดูข่าวต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะจังหวัดสิงห์บุรีจัดกิจกรรมสืบสานประเพณีตักบาตรดอกไม้ครับเทศกาลเข้าพรรษาครับเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับนายสุเมธธีรนิติผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีเป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมสืบสานประเพณีแห่เทียนจำนำพรรษายายดอกไม้นะฮะตักบาตรดอกไม้ครับ ชาวลาวเวียงนะฮะในเทศกาล เข้าพรรษา และก็ให้การต้อนรับนะนายคำพันธ์นะอันลาวันเอกอัครราชทูตนะสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับประจำประเทศไทยนะโดยมีนางวาสนาธีรนิตินายกเหล่ากาชาดจังหวัดสิงห์บุรีนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารท้องถิ่นนะผู้ช่วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสิงห์บุรีกรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสิงห์บุรีข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนและก็นักท่องเที่ยวนะเข้าร่วมพิธีดังกล่าวครับที่วัดจินดามณีตำบลบ้านแป้งครับอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับทั้งนี้นะฮะโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสิงห์บุรีครับร่วมกับวัดจินดามณีครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรีองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแป้งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรีได้ร่วมกันจัดงานสืบสานประเพณีแห่เทียนจำนำพรรษายายดอกไม้นะฮะตักบาตรดอกไม้ ชาวลาวเวียงครับในเทศกาลเข้าพรรษาตำบลบ้านแป้งนะก็จัดกันเมื่อวันที่ 10-11 กรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะกิจกรรมภายในงานก็ประกอบด้วยการแห่โคมเทียนเวียนเทียนแห่เทียนจำนำพรรษาการแสดงศิลปวัฒนธรรมวิถีชีวิตดั้งเดิมครับการแสดงภูมิปัญญาท้องถิ่นนะสาธิตการจัดผลิตภัณฑ์ชุมชนนะฮะสาธิตการทำอาหารที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะของชาวลาวเวียงครับสาธิตการ กวนกายศาสตร์นะของกลุ่มชาติพันธุ์ครับลาวเวียง จากจังหวัดราชบุรีสุพรรณบุรีนครนายกชัยนาทนครปฐมครับแล้วก็มีกิจกรรมตักบาตรดอกไม้นะฮะซึ่งวัตถุประสงค์นะส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและก็ประเพณีสำคัญของจังหวัดสิงห์บุรีครับสืบสานนะฮะชนประเพณีเก่าแก่ของ ชุมชนบ้านแป้งครับที่สืบสานกันมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2381 นะฮะหรือราวๆ187 ปีครับโดยผู้ริเริ่มนะฮะประเพณียายดอกไม้ในชุมชนนะฮะบ้านแป้งน่าจะเป็นบรรพบุรุษที่สืบเชื้อสายมาจากชาวลาวเวียงนะที่อพยพเข้ามาสมัยสงครามนะฮะปราบกบฏเจ้าอนุวงศ์นะฮะแห่งกรุงเวียงจันทร์และก็ด้วยเหตุว่าชาวเวียงที่อพยพเข้ามาอยู่ในชุมชนบ้านแป้ง พุทธศาสนิกชนนะโดยสันนิษฐานได้จากการสร้างวัดวาอารามในเขตของตำบลบ้านแป้งในครั้งนั้นนะฮะแล้วก็มีการสืบทอดพิธีนะฮะพุทธบูชาในเทศกาลเข้าพรรษาครับโดยมีการถวายเทียนจำนำพรรษาและก็ยายดอกไม้ซึ่งก็ถือการนำข้าวตอกดอกไม้สีขาวใส่กระทงและก็หยิบใส่บาตรพระนะขณะกำลังเดินเข้าพระอุโบสถเพื่อทำพิธีอธิษฐานนะฮะเข้าพรรษา ในวันแรม1ค่ำเดือน8ครับ
3, 2, 1, go!
แม้บอกแล้ว13นาทีไม่เพียงพอหรอก <laughs> เวลาหมดนะ ขอบคุณกับข่าวสารข้อมูลดีๆจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสิงห์บุรีกันด้วยนะฮะกับรายการอปมช.คุยข่าวเช้าวันนี้ ติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ประชาชนผ่านทางรายการอปมช.คุยข่าวจังหวัดสิงห์บุรีได้ที่สถานีวิทยุอินบุรีเรดิโอ FM 103 Mhz